Excuse me, it's not your business.
All good, boss.
11. Was that some military shit?
Hey, you didn't see anything.
Just get my back if I ever need it.
Jenny's missing.
She went out with her friends on Friday.
The police don't have the resources to work these cases. They take a report and forget about it.
Please, find our daughter.
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหนังเรื่อง A Working Man A Working Man เป็นหนังของเจสัน สเตแธมนะครับ ทีมผู้สร้างเดียวกับหนังปีที่แล้วก็คือ The Beekeeper ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมเขาไม่ทำภาค2วะ Beekeeper ประสบความสำเร็จขนาดนั้น ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จแบบตูมตามแต่ว่ามันได้กำไรเยอะ ไม่ว่าจะออกฉายตอนสตรีมมิ่งหรือว่าตอนออกฉายลงก็ได้กำไร แต่เขากลับมาทำ A Working Man หรือว่าเขาอยากให้คนคิดถึงก็ไม่รู้นะ แต่ก็มีการทำแล้วนะครับเดวิดเอเยอร์เหมือนเดิม จะกำกับเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าสองคนนี้จะร่วมงานกัน 3-4 ปีติดต่อกันเลยมั้ยนี่ ถ้ารวมการถ่ายทำด้วยนะ เจสันคงจะแสดงว่ายังไม่มีการถ่ายทำเรื่องอะไรอะ Fast ภาค 11 เพราะว่าเจสันยังนี่อยู่เลยนะถ้าเราอยากจะดู Fast ต้องรอนานหน่อย เอาพูดถึง A Working Man หนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากนิยายนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยมาจากนิยายเล่มที่1ผู้เขียนผมจำไม่ได้แล้ว ผมเคยทำข่าวหนังเรื่องนี้อยู่ประมาณปีที่แล้วนะที่ตอนที่เขาเริ่มทำใหม่ๆนะจำไม่ได้แล้วผู้เขียนนะครับ แต่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น A Working Man เฉยๆหนังเรื่องนี้ มันก็เป็นสไตล์เดียวกันกับทั่วๆไปที่เจสันเคยทำนะ ที่สำคัญคือเราเห็นเครดิตที่มันขึ้นมาตอนต้นเรื่อง มีซิลเวสเตอร์ สตอลโลนเป็นผู้เขียนบทเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับเจสันเลย พี่แลมโบ้ของเราตอนนี้กำกับหนังเขาก็ไม่กำกับ เขากลายไปเป็นผู้เขียนบทแล้ว แสดงว่าสังขารไม่ให้แล้วนะเริ่มไม่อยากบู๊แล้ว ไม่อยากออกแรง เขียนอย่างเดียวออกไอเดียอย่างเดียวนะถามว่าหนังเรื่องนี้เข้าถึงผู้คนหมู่มากไหมผมว่าเข้าถึงคอแอคชั่นรุ่นใหญ่คอแอคชั่นที่รุ่น30 up อ่ะ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ในความคิดผมยังเข้าไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นแอคชั่นในสไตล์แบบ สไตล์ยุคสตอลโลนเลย ลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยวแล้ว แค่ฉากแอคชั่นมันเป็นค่อนข้างจะทันสมัย ค่อนข้างดิบเถื่อน แล้วก็ มันเป็นลักษณะแบบแอคชั่นแบบ ไอ้พวกผู้ร้ายเนี่ย เข้ามาเพื่อให้พระเอกจัดการอย่างเดียว เวลายิงเนี่ยก็จะไม่หลบ ยืนเฉยๆให้พระเอกยิง พระเอกนี่จะถึงจะ เดิน ต่อเข้ามาเหมือนคอมมานโดที่เราเคยดู เดินดงๆเข้ามาเนี่ย เดินดุมๆแต่ก็จะไม่มีใครยิงถูก เหมือนกันเลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เขาจะอึดอัดเวลาดู ผมเด็กผมพูดถึงเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่าก็ยัง เชยว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาเราดูมันรู้สึกได้เลยว่าแอคชั่นแบบเนี้ย มันเชยไปแล้ว เหมือนที่เราดูหนังผี แล้วก็ ใช้แสงไฟแบบ จากสปอตไลท์อ่ะมันรู้สึกว่าเชย นะ การต่อยตีเนี่ย สไตล์เจสันก็ยัง ฉากแอคชั่นยังออกมาได้ สุดยอดอยู่ยังดีอยู่ยังลุ้นระทึกยังมัน นะยังให้อารมณ์มันตลอดเวลา นะ อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือมุมกล้อง สไตล์เดวิดเอเยอร์ ไม่ใช่เดวิดเอเยอร์ที่กำกับ Suicide Squad นะ ที่กำกับ Street King หรือเปล่าที่คีนูรีฟแสดงกับไมเคิลพีน่า นะสไตล์มุมกล้องเขาเนี่ย มันจะ คือถ่ายใกล้อะ ถ่ายใกล้ หน้านักแสดงเวลาต่อสู้มันก็กล้องอยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นมุมไกลว่า พวกที่อยู่เนี่ยเขากำลังจะทำท่ายังไง เราจะเห็นแค่สองคนที่ต่อสู้กัน นะตุ๊บตับตุ๊บตับ ไอ้นี่ล้มลงไอ้ข้างหลังเข้ามาก็พอดี ซึ่ง ถ้าในชีวิตจริงมันต้องล้มแล้ว ใช่ไหมอันนี้เข้าทีละคน จะศักดิ์ศรีหรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่นะจะโชว์แอคชั่น นี่คือสิ่งที่หนังมันเชย คือเข้าทีละคน เห็นอยู่ว่าเป็นนักเลงมันไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นถ้าเป็นหนังจริงๆนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงแต่เรารู้ว่ามันเป็นหนังเพื่อให้พระเอกออกแอคชั่นมัน แต่กล้องระยะใกล้ๆเนี่ยให้ความรู้สึกว่าลายตา ในขณะเดียวกันมันให้ความรู้สึกเหมือนสมัยที่กล้องเวียงๆ ที่เป็นกล้อง hand เขาเรียกว่า handheld หรือเปล่า ที่ อะไร เจเจ อับรัม กำกับหนังสมัยก่อน นะ ที่แบกไว้ไม่มีการแบบ อยู่ในเครนในอะไร นะ เวลาเรานั่นเนี่ยกล้องมันจะอยู่ใกล้ๆนักแสดงเวลาต่อสู้กันเนี่ยมันใกล้มันซูมใกล้อะ เวลาคุยกันเนี่ย ซูมเห็นหน้าเลย เห็นแค่คอ ปากอย่างเงี้ยคุยกันหน้าเวลา คือมันไม่คล้ายๆไม่อยากเซตฉากให้มัน เยอะ มันอาจจะเพื่อประหยัดด้วยไหม อันนี้ผมไม่เข้าใจนะเรื่องการทำงานแต่หรือว่ามันเป็นวิธีการของผู้กำกับ นะ ไมเคิลพีน่า ผมว่าน่าจะเป็นการใช้นักแสดง ที่มีชื่อเสียงแล้วไม่คุ้มที่สุด หรืออาจจะเป็นเพราะไมเคิลพีน่า เป็นนักแสดงคู่บุญ ของผู้กำกับคนนี้ก็ได้ เดวิดเอเยอร์ นะตั้งแต่ Street King ที่คีอานู รีฟแสดงกับไมเคิลพีน่าเป็นตำรวจด้วยกันใช่ไหม แต่ เรื่อง The Beekeeper เขาก็ไม่ได้แสดง หรือว่า Beekeeper เดวิดเอเยอร์กำกับหรือเปล่า อันนี้ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ แต่น่าจะเป็นทีมงานเดียวกัน เห็นเครดิตเขานะ ในตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อเรื่องเนื้อหาของหนังบ้าง เนื้อหาเป็นการทำงาน ตามล่า กลุ่ม ค้ามนุษย์ ซึ่งจะเป็นมาเฟียรัสเซียอันนี้ มาเฟียรัสเซีย วันนี้ ผมเพิ่งดูเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ที่เป็นหนังอินเดียไป เรื่องมาดานี่ ที่สวยพิฆาตนะครับที่รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว มาเรื่องนี้เจออีกแล้ว ค้ามนุษย์เหมือนกันแต่นี่เป็นมาเฟียรัสเซีย แต่เป็นรูปแบบที่แตกต่างก็คือ เวลาโอ้โหนี่สอนใจได้เลยนะเรื่องนี้ เวลาคน จบการศึกษาปิดเทอมจะไปเลี้ยงอะไรไปตามผับตามบาร์ มันก็จะมีกลุ่มคนที่ไปตามผับตามบาร์แล้วก็ ถ่ายรูปสาวๆนะเล็งไว้ แล้วก็เอาไปโปรโมทให้กับพวกคนรวยที่ ชอบเด็กๆอะไรเงี้ย เหมือนกับหนังอินเดีย มาดานี่เลย แล้วก็ถ่ายรูปไปกันให้เขาเลือก เมื่อเลือกแล้ว เลือกคืนนั้น จะเอาคนไหนวันนี้ ก็คือล็อกเลย พี่น้องคิดดู คืนนั้นแล้วก็จับคืนนั้นเลย เขาเรียกว่าการไปเที่ยวทุกวันนี้โอ้โหมันคนเรามันอยู่ยากขึ้นทุกวันเลย ไปเที่ยวมาเพื่อสนุกสนานเนี่ยกลับโดนพวกที่เล็ง จับตัวไป แล้วก็ไปค้ามนุษย์ ไปให้กับพวก คนรวย โรคจิตทั้งหลาย แหมผมเห็นสองเรื่องแล้วที่มันแบบเป็นอย่างนี้นะ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้เน้น ให้อารมณ์ที่มันแบบ สงสารเด็กเขาไม่ได้ให้กลุ่มนั้น เขาให้เห็นพระเอก ไปจัดการเลย แต่วิธีการจัดการของพระเอกเนี่ยมันเลี้ยวเกินไป เพื่อให้หนังมันยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หนังมันยาว1 ชั่วโมง50 กว่านาที56 นาทีเปล่า เพื่อให้หนังมันยาวอะ พระเอกสืบ แรกๆโอเคนะสืบตรงแล้ว พอรู้ว่าเป็น เรารู้ว่าพระเอกได้ชื่อคน แต่ต้องหาชื่อคนนี้ ได้ชื่อคนจับนะ ต้องใช้วิธีไหน ก็เลยต้องไปค้ายาเพื่อให้ได้กลุ่ม พระเอกทำเป็นไปค้ายานะครับ เพื่อให้ได้เข้าถึงกลุ่มค้ามนุษย์ด้วยเพราะพวกนี้มักจะทำทั้งหมด ทั้งค้ายาค้ามนุษย์เรื่องเร็วๆเอาหมด เพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลาตรงนี้ตรงกลางเรื่องนะครับที่มันโค้งไปเรื่องค้ายาก่อน ทั้งที่มันตรงไปก็ได้ พอได้ชื่อแค่นั้นแหละ นะ พระเอกพอได้ชื่อก็เริ่มลงมือเลย วันนี้มันนี่มันเข้ากับหนังอยู่ เริ่มลงมือแล้วก็ทีนี้เน้นแอคชั่นละ นะ เรื่องนี้ผู้หญิงที่ถูกจับ ก็คือเป็นลูกสาวของไมเคิลพีน่าก็คือเป็นหลาน ในการทำงานด้วยกัน A working man ก็คือคนงานใช้แรงงานพูดง่าย และผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่ถูกจับเนี่ยลูกสาวของไมเคิลเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆว่า เอาตัวรอดเป็น ไม่ได้ ถูกจับแล้วก็โดนรังแกนะครับ เอาตัวรอดเป็นเหมือนกับฝึกการต่อสู้มา เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจึง เห็นว่าเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วก็เห็นการคอร์รัปชันตำรวจที่รับสินบน ไม่งั้นก็จับได้ไม่นานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามีตำรวจแบบนี้อยู่ นะทุกสังคม นะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมันมี หนังเรื่องนี้ถ่ายทอดได้เห็นอย่างนั้น และก็ให้เห็นความสะใจ เมื่อพระเอกเอาคืนเนี่ย เจสัน เอาคืนแบบไม่บรรยะบรรยัง และเหมือนจะเปิดจักรวาลหนังเรื่องนี้อีกด้วย ก็คือมาเฟียรัสเซียเนี่ย ลูกถูกฆ่าตายหมด พ่อยังไม่เป็นไร แค่ตะโกนว่าเจ็บใจ แล้วก็ถูกแก๊งมาเฟียที่เป็นด้านบน ที่เป็นเหมือนสภาเลย มาเฟียรัสเซียเหมือนสภา ผมคิดถึงจอห์นวิกเลยบอกตรงนะ เหมือนอยากจะเปิดจักรวาลจอห์นวิก แต่นี่จักรวาลของอะไรอะเลนนี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ชื่อพระเอกนะ <laughs> จำไม่ได้ นี่ผมเป็นคนที่ดูหนังแล้วจำตัวชื่อตัวละครไม่ได้ ผมจึงได้เรียกแต่พระเอกพระเอก เปิดจักรวาลของเจสันนะเหมือน Beekeeper ก็จักรวาลของรังผึ้ง อันนี้จักรวาลที่เป็นพวกแก๊งอาชญากรรม ซึ่งมีหลายตัวด้วย แต่ละคนมีอำนาจเนี่ยผมว่ามันไปต่อได้ทั้งสองเลยนะ Beekeeper ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เหมือนเขาจะสลับไหมทำให้เจสันมีหนังตลอด ในเมื่อเขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยไง ค่ายหนังหรืออะไร เขาเป็นเพื่อนกับลูกทีมของซิลเวสเตอร์สตอลโลนพร้อมที่จะเขียนบทให้เขาตลอดอยู่แล้ว และหนังไม่เจ๊ง เรื่องนี้ผมก็ว่าไม่เจ๊ง รายได้อาจจะไม่เปรี้ยงเป็นร้อยล้านเหมือนหนังเรื่องอื่น แต่ว่ามันจะเลี้ยงตัวของมันได้ เทียบกับทุนสร้างเรื่องโน้นนี้นั่นมันไม่เจ๊งแน่นอนหนังเรื่องนี้ คนยุคสมัยเก่าก็ยังชอบหนังสไตล์นี้อยู่ มันยังมันอยู่พี่น้อง เรื่องนี้ถ้าให้คะแนนนะ ผมให้ที่7คะแนน ดูจากคะแนนของ Rotten Tomato 54% ก็ถือว่าครึ่งๆนะ7คะแนนผมหักอะไร ผมหักที่ช่วงกลางนี่แหละ ที่มันโค้งอ่ะที่มันเลี้ยวโค้งเวลาสืบทำไมไม่หาวิธีอื่นที่มันดูอะไรกว่านี้ ดูที่มันแบบกระชับกว่านี้ หนังมันสั้นลงได้ ผมว่านะทำไมต้องให้ยาวถึงเกือบ2ชั่วโมง หนังอย่างนี้ชั่วโมงครึ่งพอแล้วนะเน้นแอคชั่นเขาสืบเขาเป็นทหารเก่านะเรื่องนี้ก็จะมีโครงข่ายของเขาที่ไปเป็นตำรวจบ้างมาอยู่บ้านคนหนึ่งตาบอดจากการเสียชีวิต จากการถูกระเบิดในสมัยปฏิบัติงานอย่างเงี้ยกระจายกันไปเนี่ยทำภาคต่อได้สบายเลยเพราะนั้นถ้ามีตำรวจสืบขนาดนั้นออกมาแค่ฉากเดียวนะตำรวจเนี่ยผมว่านี่คนที่เป็นตำรวจที่ให้สืบให้เนี่ย มันมาน้อยไป เล่นน้อยไป เดวิด ฮาร์เบอร์ แสดงเป็นคนตาบอด อันนี้มายังไม่ได้โชว์อะไรเลย ถ้าจะทำภาคต่อได้โชว์แน่นะแต่ว่าตาบอด แต่ว่าตาบอดยิงแม่นแสดงว่ามีดี แล้วมีคลังอาวุธนะหักที่มันเลี้ยวโค้งนี่แหละทำไมไม่เล่นสองคนนี้ด้วย เล่นประเด็นสองคนนี้โดยไม่ต้องโค้งให้พวกนี้เป็นคนสืบซะสืบชื่อเนี่ยได้ชื่อมาอย่างนี้เอาเลยตรงดิ่งเลยไม่ต้องโค้งเลยนะผมว่านะตัวนี้ แล้วก็สองที่ผมหัก ก็คือมุมกล้องนี่แหละ แต่ผมรู้ว่ามันเป็นสไตล์ของผู้กำกับ แต่ดูแล้วมันเวียนหัวอะไรมันใกล้ไป รู้อยู่ว่าเฮ้ยมันสู้กันในรถนะมันสู้กันในผับในบาร์หรืออะไร มันก็ยังอยู่ใกล้ๆมันเน้นตัวนี้เกินไป ผมว่ามันทำให้เวียนหัว แต่หรือว่ามันจะผสมระหว่างสัปดาห์ไม่ใช่เขาเรียกยุคเก่ากับยุคใหม่ มันจะผสมกันนะยุคเจสันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าสตอโลนเนี่ยยุค 80 90 เจสันก็ยุคใหม่หน่อย ผู้กำกับสมัยใหม่ กลางเก่ากลางใหม่ เวลามันผสมกันมันเลย ให้อารมณ์ที่เป็นแปลกๆในเวลาต่อสู้นะ มุมกล้องผมว่านะ นี่คือหัก อีกอย่างหนึ่งเรื่องแอคชั่นแบบเชยนี่แหละ ที่มันยิงแบบ เวลายิงแล้ว ยิงไม่ถูกพระเอกเลยเนี่ยพระเอกขับรถธรรมดามอไซค์ไม่มีการหลบอะไรยิงไม่ถูกไม่โดน พระเอกยืนเดิน ไม่ยิงไม่โดน ทั้งที่พวกนี้หลบอยู่ แต่เวลาตัวเอง เวลาพระเอกงัดปืนขึ้นมานะยิงปุ๊บตายเลย ทั้งที่หลบอยู่ มันเชยผมว่าแบบนี้นะความสมเหตุสมผลเด็กรุ่นใหม่ ไม่เข้าไม่ถึงแน่นอน หนังสไตล์อย่างเงี้ยนะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องหัก เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เข้าถึงคนกลางเก่ากลางใหม่ ตอนที่ผมไปดูก็ยังเป็นผู้รุ่น 50 อัพ 60 มาดูนะมีพวกผม 4 คนครอบครัวนี่แหละที่มาดู แต่ก็ยังชอบหนังสไตล์แอคชั่นอยู่ ก็เลยแบบยังโอเคนะเพราะฉะนั้นหนังนี้ยังเชิญชวนให้พี่น้องไปดู เพราะว่ามันเอามันแอคชั่นเอามัน แล้วก็สะใจสไตล์เจสันใครที่ชอบเจสัน ผมเนี่ยดูหนังเจสันตลอด ไม่ว่าจะออกมาแบบไหนยังเชยยังไงก็ดู เพราะชอบเป็นการส่วนตัวชอบที่ดาราอันนั้นออกมาปุ๊บมันแน่นอน ถึงมันจะไม่เชยยังไง ก็ยังชอบอยู่นะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วย สวัสดีครับ